สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องแซ่บเสย Channel มื้อนี้ เป็นเมนูกินเล่นครับไส้กรอกไส้กรอกปิ้งไส้กรอกย่าง
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานวุ้นเส้น มาเด้อมากินนำกันผู้ใดถูกเลขแหน่มื้อนี้ บ่ถูกเลขก็กินส่ำนี้แหละครับ บ่หมานมื้อนี้บ่หมาน มาครับอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องมากินนำกันครับ อืมเอาง่ายไปค่ะ
ใหญ่มันขึ้นอยู่ตั้งเหือน
เอาเอามา
อืม แล้วจมแล้วก็ถือเอกแล้วเบิดหลายเนาะ หนึ่งศูนย์เลขเพิ่นฝันเพิ่นยังบ่ซื้อเอาไปซื้อเอาตัวอื่น
สองมันแกนยาวหางเปล่า อืม เหงา เออกู
แต่สุย
คือเด็กคือเดียวกันเขา
ก็จักบาท
เออก็คือแบบเบื่อปากกาเหมือนกัน
เป็นพัน
อืม เอาหรอก
นี่ถ้าพ่อเขียนแล้วพ่อเอาพ่อขยำถิ่ม
บ่ได้ส่งบ่ ออกแต่สุย
เออ
ก็คิดเอาสามโตก็ซื้อ แปดหนึ่งห้าเขาก็ซื้อหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งอ้าวมันคือเลยเงินกูวะก็ไปคลิกแปดหนึ่งหนึ่งแปดออก เลยบ่ได้ครับ เป็นม้าซ้ำ นี่ปิ๊มแล้วยิ่งถือแล้วถือเลขของเรา ก็สิถือ <laughs> ก็สิถือก็ถือง่ายๆ
ไปเอาเลขคัก
บ่สูบใส่ให้กูแน่แล้วก็สิว่า <laughs> เวอร์ไปเปล่า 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 เธอเปล่ากินผ้าเข้าไปซื้อนี่เลย
ๆคือเนี่ย
ซื้อกับข้าวแบบบักกัดแกยัง
คือเนี่ย อ๋อคือหมูมาอยู่
ก็ยังว่าข้อหมูยา
ไปซื้อ ซื้อใส่
โอ
เนี่ย้ ไปซื้อเจ็ดเจ็ดบ่
ตลาดพุ่นติ
เจ็ดเจ็ดบ่
อืมเขาไปฟังทั้งถิ่นมุมีจักละ
เอาน่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปนั่งเพราะว่าไปซื้อกาแฟแฟเบิดหรอบ่มีแฟซักผ้า
แล้วมื้อนี้ข่อยไปซื้อมาจาก มื้อนี้ข่อยไปซื้อมาสั่งเทียนมาแช่ผ้าให้หนูด้วยนะมันว่า
เออ
ก็เลยว่าเออเออก็เลยว่า
ไปซื้อมาแล้วมาสิซักผ้าอ้าวแฟเบิด
เอาของข่อยย่างอยู่บ่แม่นบ่
เด้ออยู่บ่
สีชมพูนั่นเด้ก็ปั้นไว้ก่อนนี่ล่ะเออ
อยู่ใส่ ในตะกร้าบ่
ขี้หูหลาก
เลขมันขี้หูดากว่าสุกใส่กูแน่บ่แม่กูซื้อตัวหนึงออกตัวหนึงแม่
บ่สุกใส่ ตายไปก็บ่สุกใส่ให้
เพราะเราเที่ยงสอง
สามโตข่อย
เออ
แปดหนึ่งห้า
อืม
ก็ขอสิซื้อหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
เขียนหนาววันนี้ก็บ่ซื้อมันถือเนาะ
เอาละขึ้นเอาเอาบ่เอาบัดนี้
กันนั่นละลบออกเงินมาพ่อตัวอื่นซื้อ
โอ้
หนึ่งสี่หนึ่งหาซื้อ
ตัวละเศร้าตัวละสิบห้า
ดวงบ่มี
ไว้ได้เกียงหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
แทนที่สิเอาสิบบาทกันยังไข่
เออลบออกเอามาแบ่งใส่
ลบหนึ่งแปดออกเออแทนที่เสียมาแบ่งใส่ข่อยไปนักน้ำเหล็กอีออมอี
เออ
ของซันนี่เด้อพี่น้อง
ออมบอกหาสี่สี่ห้า
เออ
ไอ้ฉันน่ะถืออยู่เหรอเด็กรถแล้วตัวใด
จังเลย แล้วเธอมาถามแม่อยู่เด้แม่บอก
ไอ้รถเราหาศูนย์แปดสาม
บ่ถือแล้วก็สั่นหาศูนย์แปดสาม
มาถือหาตัว เห็นมันโทรไปหามันว่าอันยาย
ขอว่าให้แล้วตัด พอกระซื้อศูนย์แปดเขาก็ซื้ออยู่ได้น้ำเหล่านั่น
หนึ่งแปดตัว
เออ
ลุงแปดเพิ่นบ่ซื้อโอ้ย
ไอ้ว่ายังสิออกถ่ายรถอีแดงมันมันบ่นออกจนไหนอืมสามโตตัดแต่เจ็ดออก
เออออกสามตัวอีกเลยสามตัวอีกคือเก่า อืม
โอ้ยเด็กยังก็บ่ซื้อโคตรแม่นดอกบัดตอดีกูก็บ่ซื้อ
อัน เลขเลขข้างหลังอะแม่
อ้าวบ่ถึงเลยไม่ยังเรียกเล่า
เก้าเจ็ดแปดมันก็บ่ว่าหาเจ็ดแปดมันอยู่เพลงมันมีอยู่เดี๋ยวเขาบ่เอาเขาบ่มักเขาว่า
ซื้ออันหก ซื้อหกหนึ่งหาก็ถือลักอยู่มันออกหกหนึ่งแปด
เขาก็ไปเอาเก่า
อืม
ลอตเตอรี่นั่น
อืม
แม่นอยู่เนาะ
โอ้ยมันสิออกหกหนึ่งหาให้แล้วก็เดี๋ยว
มีแต่สีหัวกันเบิด
แม่ง แม่งมีเด็กเล่าแก่มืออยู่
น่าก็ซื้อเลขสองตัวซื้อหนึ่งสองกับหนึ่งเก้า
บ่ซื้อแม่มันเศร้า
ซื้อซื้อซื้อไหม
หนึ่งสองกับหนึ่งเก้าเอ้ย
บ่
เอามาขึ้นจะได้เงินอยู่อ่ะ
หนึ่งเขียน ยายได้
ได้เยอะกว่ามาขึ้น
ห้าสิบบาท
ได้เงินข่อยละห้าสิบบาท
น่าได้ร้อยสิบบาทที่ว่าเท่าไรเนี่ย
เสียสิบข่อยเสียห้าสิบบาท
เอาไปเรียนน้องเงินซะก่อน
เอาแต่คือเสียเนาะโอ้โอ้อีพอลืมไป
ผู้ใหญ่สวงแล้วเสียนั่นเด้
ลืมไปว่าอีพอแล้วเสียเพราะว่าข่อยก็เสียแค่หกสิบห้าบาท
เด็กอีหยังสิออกไกลๆกูดอกกูก็บ่ได้คะนิ่งคิงเขี่ยเด้อออกมาออกไกลๆ
เออแม่ไอ้ค่านั้นเสียค่าปรับด้วยนะห้าสิบบาท
เลยมือเดียวนึงเสียค่าปรับว่ะ
เออ ไข่ต้นมาขีดจะลอยหนึ่ง
โอ้แสดงว่าตรงนี้มันคิดอยู่พุ่นมันบ่คิดเด้
อยู่นี่มันขีด
เออแม่นอยู่
แต่ไม่หน่อยแล้วใจายสถานยังเสียลอยหนึ่งผุด
โอ้แห้งโหงเลย
อืม
หงสิกูไปจ่ายทั้งพุ่นซะไข่
ใช่ไหม
จ่ายพุ่นละสายหาพุ่นละ
บ้านเอาไปแดกยิงตัวน่ะ
มันเอาไปกินเองแล้วสายหามันบ่คิดข่อยเด้ ขอยไปเลยมือเดียวมันบ่คิดเด้ไปสุเทียมันบ่เคยคิดจักเทีย
เด็กมันสิอีหยัง
อ๋อเลยสิ้นเดือนบ่
แม่นวันวันที่สามสิบเอ็ดสิวันที่หนึ่งสิไปจ่ายเสียมันก็บ่เคยคิด
บอกว่าเลยนะครับหนึ่งวันว่าผมคิดห้าสิบบาทหรอ
เอาไปสแต็กเองที่น่ะ
ข้อยก็เลยขาดเอาก็ว่า
เห็นก็บ่หากินแล้วแล้วมันก็บ่ได้แน่นอน
เพราะว่าอยู่สายหานั่นแม่ไปจ่ายประจำมันบ่เคยคิด
ใช่กินอยู่ใส่กรอกอีสาน กินเป็นอยู่อ่ะ
กินโคตรแม่มันดอก จะเอาบินเด็กไปอ้อกินอยู่
เอาไปวาง <laughs>
อืมห้าไม่หยวง
โอ้ยบ่มีไปออกไกลๆเขาก็บ่จมเขาก็บ่เว้าดอกออกไปไกลๆพู้น สิบเก้ายี่สิบไปพู้น
อืมเก่าก็บ่ไกลด้วย
ปล่อยยังเป็นตะเหลือใจจ้ะ
ก็ไกลตัวมันก็เกินไปสองตัวซื้อเลขบ่ถึงสิบหกสิบเจ็ดซื้อ
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เออ
สิบแปดว้าว
สิบแปดบ่เอา
ก็จะเหลือใจอันนั้นสิออกไกลๆก็บอกออก
ไปออกไกลๆข่อยบ่ว่าจมพอเม็ดแต่อันนี้มาออกอยู่นี่อยู่หัวหัวนี่ไกลๆเหยียบหัวเราไปกินแต้ม
ก็ยังว่าปีนี้ซีจะไปซื้อให้ติดจะไปซื้อซี
ว่า
ซีดับเพราะว่าซีดับ
จักปาสิจักบ่โคตรแม่ปะสิมาออกไปจัง
สี่ดับจังไดศูนย์ตัวดับ
ฮะ
ศูนย์ตัวดับสิมาสี่ดับจังได
ศูนย์ระดับแล้วเพราะพัดลม
ศูนย์ดับแล้ว
พัดลมไม่ใหญ่นั่นวะ
เออสามจังแห้งสามมาแห้ง
สามมาแห้งที่สุด
อืม
แม่นตัว
มาแห้งศูนย์ดับเหรอ
เลขที่เฮาซื้อมันไปออกหมุนสี่ตัวสามตัวเบิดเนาะ
เด็กเพิ่นอ่านไปก็บ่เห็นออก
อุ้ยอันเป็นสันดา
เอาถือดอก
บ่กล้าออกเหรอ
ยาย ยายวันแรงมาลองเปลี่ยนเจ้าซื้อดูซื้อกับใครไม่ถูกลองซื้อกับเอ็มเอ็มดูโทรมาซื้อสองอีกสองหลอด มาถือจ่อย
ออกไกลๆก็บ่ปาก
ศูนย์หนึ่ง ไผสิคิดว่าเลขสิมีศูนย์เนาะงวดนี้งวดบางหันก็ศูนย์แล้วมันสิมาศูนย์อีกอยู่ เข้ามา
หนึ่งมาเบิดจิตเลยหนึ่งมามันจะหนึ่งสามหนึ่งสี่กับอะไรวะ
ว่าสิ
อืม อืมแม่นอยู่ดอก
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้า
ปีศาจลงทุนส้นป้ายเซเว่นปานนั่นฝุ่นแมน
อืม ดาวขั้นจะไปเส้นต้น
ท่านมันมีตัวอื่น
หนึ่งสี่ป่ะ
หนึ่งสี่พอพอซื้อพอเขาบอกเขาบอกพ่อว่าหนึ่งจะไปซื้อปีนี้ทั้งปีจะไปซื้อไอ้สี่จะไปซื้อ
เออ
หนึ่งบ่ซื้อแล้วจะวันออกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เขาบอกว่าสี่ปีนี้ทั้งปีอะ เขาบอกสี่ดับ
กูเหลือใจเหมันบอกเขา
สี่ดับเด็กแล้วมันยังออกสองสี่อยู่นั่นเด้ เด็กหวย ไว้ตะเกียงสองร้อยรถจักบาท
เออ บ่ลด
รถสี่สิบ
ไหวยังมาเว้าเด้
อ้าว
รถสี่สิบเหลือร้อยหกสิบ
รถสี่สิบเดี๋ยวเราหกสิบ
อ๋อตรงตรง
เบิดพันเก่าผู้ใดถึงของเจ้าของของนำอีแอม ซื้อเด็กบ่เคยเบิดหลายปานนี้จักเทื่อ คันออกมาหนึ่งเจ็ดนี่ก็ได้ห้าสิบหนึ่งหกก็ได้ห้าสิบหนึ่งห้าก็ได้ห้าสิบ
อืม เออ
หนึ่งสี่นี่จะได้สี่สิบ
บอกมันสิออกเลขลาวมื้อแลง
อย่าซื้อเด็ก หกเจ็ดหก
เออ หกเจ็ดหก
เออซื้อถูกลักอยู่
ข่อยยังผิดตัวเดียว ผิดแต่เด็กหาก็เด็กหก
บัดก็ซื้อเลข อันลอตเตอรี่ก็ซื้อหกหนึ่งห้า
มือแรกมือมือแรกเลยมีเหล็กเล่ามือแรก
เมียน
มันคือเจ็ดบ่มาอันได้ไปตัวทิศ
มันสิเอาหนึ่งแปดมาออกเลขล่าวว่าจาก
ก็ยังประชาผลแม่มันก็ซื้อเขาเจ้า
ที่เราเรียกเล่ามือแรก
แม่นบ่น้อ
แม่นแล้ว
ฮอดเวลาคิดพ้อตัวเอาอีกอะ
ครับ หาฟังเบิ่งแม่ล่ะพอสิซื้ออยู่บ่
อ้าวลองสื่อในใจมันสิออกวะ
ออกโลด
ตัวละเศร้าบาท
ในใจมันก็บ่ออกแม่นดอกค่ะมันสิบ่ถือเฮ็ดจังไดมันก็บ่ถือซื้อตัวนั้นมันก็ไปออกตัวนี้คือเก่า
คนอัน คนบ่มีดวงก็บ่ออก
อืม
สมไปทำบุญทำศีลมานั่นว่าสิถือ บาดกะใส่บางเสาหั่น
วันพระ
ตีนแม่มันก็ถือ
เห็นแปรงกันไหมอ่ะ แปรงซักผ้า
โอ้ยเจ้าละเขาบ่ได้ทูแปลงทูเปิงจักเทื่อ
แปลงก็ต้องอยู่หน้าบ้านบ่บ่มีไผเอามาหลังบ้าน
ไม่มี
พอเห็นแบบแบบอยู่ใส่ว่ะ
ผู้ใดสั่นซักก็อุ่นหมู่
ทางมาค้ำเนี่ยทางมาค้ำเนี่ยมันอยู่ในถังบ่
พูดพูดอยู่มองทางเขาล้างรถคุณ
ข้างล่างรถข้างนอกบ่
พูนพูนพูน
เออพูด
เออบอกหามันเอามาแปลงอันนั้นให้ลุงมันอยู่
โอ้ก็เจ็บเจ็บ
มันเอามาแปลงเอียงก่อนเหรอ
แขนนี่พุ่นเจ็บก็เจ็บขึ้นมาแต่มันเป็นอิหยัง
อืม <laughs> ห้ามมาเลย <laughs> เรียกว่าเหอะ
ยางอ่ะ
ก็แปลงยางนั่นล่ะมันอยู่ในถังบ่
บ่แม่นบ่แม่นอันนี้แปรง
อืม
ไหน
นี่แปรงยางมันจะมีแปรงยาง
เออ ก็มีอันนี้เหรอที่ไปใส่อยู่มื้อนั้น
แบงยางข่อยเห็นอยู่ไสคือจังแอบอยู่หลังตู้
เออเป็นยางสีเขียวน่ะแปรงยางสีเขียว
คือจังแอบอยู่หลังตู้เย็นหั่นบ่แม่นบ่
ร้านตู้เย็น
แปลงตัวหนึงก็อยู่บนอัน
มีแปรงยางอะล่ะแอมบ่เห็น
เอาเขียวๆอยู่หันละบ่ได้ไปใส่ดอก
ตัวหนึงก็อยู่บนพุ่นเด้อยู่บนซักผ้าพุ่น
เอาพี่น้อง ฟัง สาธยาย เรื่องเลขไปเบิดล่ะ
นะ
อ่ะบอกอยู่ก็บอกบอกกล่อง
สิกระโดดเข้าตีนยันโทรทัศน์ถิ่มอยู่เว้น
อืม
ซ้ำ
ฟังเว่าเว้าเรื่องเลขไปเรียบร้อยก็
จับมันก็ไปจับเนาะซ้ำ
เอาไปในว่าใจบ่สุภาพเนาะเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ